แล้วก็หน้า section ธุรกิจของกรุงเทพธุรกิจนะฮะมีข่าวที่น่าสนใจก็คือเขาไปสัมภาษณ์สมาคมธนาคารนะฮะแหล่งข่าวจากในสมาคมเขาแจ้งว่าแบงค์เนี่ยค้านเกณฑ์แก้หนี้ธปท.เมื่อวานเราเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วว่าธปท.เนี่ยเขามีแผนที่จะแก้ หนี้ครัวเรือนนะฮะเราก็จะมีแผนว่าแผนแรกก็คือจะให้ปล่อยสินเชื่ออย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นเช่นห้ามไปโฆษณาที่มันเกินจริงหรือชักจูงคนมาเป็นหนี้ที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็รวมถึงคนที่เป็นหนี้เรื้อรังนะฮะแบบ ผ่อนขั้นต่ำแล้วก็เอามากู้ใหม่แล้วก็ติดไปเต็มแม็กไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะเขาอยากจะแก้หนี้คนกลุ่มนี้แล้วก็รวมถึงถ้าแก้ไม่ได้ก็อาจจะมีมาตรการอื่นเพิ่มเติมเช่นมี DSR ซึ่งค่อนข้างหนักสุดนะเมื่อวานเล่าให้ฟังแล้วว่า DSR นี่คนเล็กๆนี่ก็แทบคงไม่ผ่านกันเต็มเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องrisk based pricing นะฮะคือใครจ่ายหนี้ดีก็ควรจะไปเก็บดอกเบี้ยเขาต่ำๆไม่ใช่แบบบัตรเครดิตเนี่ยฮะเก็บ 16% ทุกคนเต็มแม็กหมดเลยนะครับทีเนี้ยเขาไปสัมภาษณ์สมาคมธนาคารแหล่งข่าวเขาบอกว่าสมาคมธนาคารเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง DSR ซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนที่เราเล่าเมื่อวานเลยว่าถ้าใช้ DSR จริงเนี่ยคือหลายคนเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามากู้ในระบบสถาบันการเงินได้เลยโดยเฉพาะคนล่างๆนะฮะแปลว่าเราจะผลักคนกลุ่มนี้ไปสู่หนี้นอกระบบหรือเปล่าใช่ซึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยหนี้ก็คงแบบดอกเบี้ยคงแบบเวอร์แล้วก็คุณภาพชีวิตเขาเนี่ยแทนที่จะช่วยเขาให้ดีขึ้นเนี่ยกลับกลายทำให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ลงด้วยซ้ำนะฮะ อันเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่สมาคมธนาคารเขากังวลแล้วก็เขาคงจะ raise voice ให้กับแบงก์ชาติแบงก์ชาติก็คงจะไปนั่งคุยแล้วก็มานั่งปรับเปลี่ยนมาตรการให้มันเหมาะสมมากขึ้นแล้วเดี๋ยวสุดท้ายต้องมารอดูกันอีกทีนะว่ามาตรการแล้วสุดท้ายแล้วมันจะออกมาในรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะฮะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือธปท.เขาบอกว่าก็เมื่อวานก็ follow up เนี่ยฮะจากเรื่องแถลงข่าวนี่แหละนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ ผู้บริหารของแบงก์ชาตินะฮะเรื่องไอ้แก้หนี้เนี่ยฮะแล้วก็ถามด้วยว่าเนี่ยเอ๊ะมีคนเขาเสนอมาว่าโดยเฉพาะฝั่งก้าวไกลนะเขาเสนอมาว่าตอนนี้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ไทยเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอยากเสนอให้มีจำนวนสาขาจำนวนธนาคารเข้ามาเยอะขึ้นทุกวันนี้ธนาคารพาณิชย์ในระบบมีมาสัก10กว่าสาขานะฮะไอ้10กว่าเจ้านะฮะให้มีจำนวนธนาคารมากขึ้นจะทำให้แข่งขันมากขึ้นแล้วก็ให้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนะฮะผู้บริหารธปท.เขาก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาไปหารือว่าจะยังไงเลยครับแต่ถ้าถามวิวผมนะผมว่าปัญหาของแบงก์ไทยที่นิมมันสูงหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนะแต่ผมคิดว่าข้อหนึ่งนิมแบงก์ไทยอาจจะแบบไม่ได้สูงขนาดนั้นถ้าดูจากประเทศในอาเซียนเนี่ยผมคิดว่านิมแบงก์ไทยเนี่ยค่อนข้าง in line กับธนาคารในภูมิภาคบาง บางธนาคารบางประเทศเนี่ยอาจจะเห็น NIM ที่สูงกว่าเราด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่า NIM เราเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดแบบบางอาจจะสูงกว่าบางประเทศ แต่ว่าไม่ได้สูงขนาดแบบสูงเวอร์นะฮะแล้วยิ่งหลังโควิดเนี่ย NIM มันลงมาเยอะเพราะดอกเบี้ยมันลงมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น NIM เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ใช่ประเด็นแล้วที่มันสูงมาก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นใน sense ที่ว่าเวลาแบงก์ชาติกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบเนี่ยแบงก์ส่วนใหญ่ขึ้นแต่พวก lending rate ในขณะที่เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ๋อ
คนก็เลยกังวลว่าเอ้ยคุณขึ้น MLR ไปตั้ง100 bip แล้วเนี่ย แต่ออมทรัพย์ไม่ขึ้นเลยสัก bip เนี่ยมันแปลว่าขากำไรเกินควรหรือเปล่า แล้วก็คนอาจจะคิดไปไกลถึงว่าต้องเพิ่มจำนวนแบงก์อะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ แต่ผมคิดว่า มันอาจจะไม่ได้สะท้อนขนาดนั้น คือเมื่อกี้บอกแล้วว่า NIM เราไม่อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ ข้อ 2 ก็คือจริงๆ ถ้าไปดูสภาพคล่องของแบงก์เนี่ย จริงๆ มันล้นระบบนะฮะ ดูทุกวันนี้ฮะเงินฝากเนี่ยยังโตต่อเนื่อง แต่แบงก์เนี่ยไม่รู้จะปล่อยกู้ที่ไหน ตอนนี้สินเชื่อเนี่ยเมื่อวานเราเล่า preview งบไตรมาส2ให้ฟังไตรมาส2เนี่ยสินเชื่ออาจจะโตแค่แบบ 0.5%แค่นั้นเองนะฮะแล้วสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยแบงก์ต้องเก็บไว้เอง แล้วก็เอาไปใส่ใน Interbank ไปใส่ใน Portfolio Investment เนี่ยฮะ อันเนี้ยมันสะท้อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแบงก์อ่ะ มี supply คือมีเงินที่จะไปให้กู้เนี่ยแต่ไม่มีใครมาขอกู้ หรือคนที่มาขอกู้เนี่ยแบงก์ไม่อยากปล่อยนะฮะพอเป็นภาพเป็นแบบนี้คุณจะมีใส่แบงก์เข้ามากี่แบงก์ก็เหอะผมว่ามันก็เหมือนกันเนี่ยคือทุกคนก็คงแบบไม่ได้อยากปล่อยหมด เพราะถ้าไปดูสินเชื่อในไทยนะฮะสินเชื่อในไทยเราจะแบ่งไว้เป็น 3 ประเภทหลักๆ สินเชื่อบริษัทขนาดใหญ่ สินเชื่อบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME แล้วก็สินเชื่อรายย่อยฮะสินเชื่อขนาดใหญ่เนี่ยไปแข่งกับตลาดบอลตอนนี้มันแข่งยาก สินเชื่อขนาดกลางเนี่ยก็ไม่เคยอยากปล่อยเพราะว่าปล่อยแล้วแบบโอกาสเป็นหนี้เสียเยอะ สินเชื่อขนาดเล็กเนี่ยเหมือนคนที่ควรจะมีหนี้ก็มีกันเกือบหมดแล้วฮะแล้วก็มีเยอะขนาดแบงก์ชาติต้องมาบอกว่าคุณต้องไปเพลาๆหน่อยนะเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นดูแบบนี้แบงก์ก็ไม่รู้จะปล่อยที่ไหนฮะใส่แบงก์ใหม่เข้ามาแบงก์ก็ต้องเจอสถานการณ์เดียวกันก็อาจจะแบบไม่มีโอกาสได้ปล่อยกู้ขนาดนั้นนะพอไม่ปล่อยกู้ปุ๊บส่วนต่างดอกเบี้ยมันคงแบบไม่ได้ลดลงขนาดนั้น แล้วข้อ 3 ก็คือ แบงก์ บางแบงก์เนี่ยอาจจะเคลมว่าไอ้สินเชื่อส่วนต่างดอกเบี้ยที่อาจจะสูงเนี่ยเพราะว่าบางอันเนี่ยเรา subsidize product อื่นๆอยู่ เช่น อันนี้ผมรู้ว่าทุกวันนี้มันจะเป็นงั้นที่บอกนะฮะแต่ตอนที่ผมดูแบงก์ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าบาง fee income บางตัวเนี่ยเราเก็บต่ำกว่าจริง แต่ว่าเราไปชาร์จดอกเบี้ยเพื่อจะมาช่วย subsidize ตัว product ของนั้นนะเช่นเราไปกู้ SME เนี่ยฮะไปกู้ OD Bank เราก็ให้เช็คฟรีไปด้วยนะฮะแต่จริงๆก็เช็คมันมีต้นทุน แต่ต้นทุนเนี่ยเราถูกชาร์จไปในส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคือชาร์จดอกเบี้ยกันไปแล้วแล้วก็อันนี้เราเหมือนเป็น service ที่แถมให้เนี่ยสมมติถ้าเกิดจะลด ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยมาลด ดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเนี่ยไอ้ product พวก fee income บางตัวเนี่ยควรจะเก็บตามต้นทุนที่มันควรจะเป็นหรือเปล่านะซึ่งตรงนี้ไม่เก็บ ตอนนี้ประเด็นที่ง่ายสุดก็คือไอ้นี่ฮะไอ้ที่โอนเงินผ่านธนาคารโอนเงินผ่าน internet banking เลยฮะที่มาสักเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาที่ KTB เขาอยากจะเก็บเงินกดเงินไม่ใช่บัตรนะฮะแล้วสุดท้ายก็โดนว่าแล้วก็เลิกไปเอาจริง to be fair สำหรับแบงค์เนี่ยฮะถ้าจะมองแฟร์เนี่ยแบงค์เขาต้องลงทุนสร้าง infrastructure สร้างนู่นสร้างนี่เหมือนกันนะแต่ว่าปล่อยให้ใช้ฟรีอย่างเงี้ย แบงค์อาจจะคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรฉันเก็บจากส่วนต่างจากดอกเบี้ยมาช่วยอุดหนุนอันนี้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าวันหนึ่งจะทำให้แฟร์ขึ้นก็อาจจะต้องแฟร์ทั้งระบบครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าคุยกันอีกนานนะฮะแล้วก็ไอการเพิ่มจำนวนธนาคารเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
ครับ
แล้วจริงๆอ่ะแบงก์ก็มีการ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีแผนที่จะเพิ่มจำนวนแบงก์อยู่แล้วนะฮะผ่านธนาคารเสมือนจริงนะที่เราเรียกว่า virtual banking นะฮะอันนี้เขาจะเริ่มให้ license ละแล้วก็มีหลายๆคนสนใจที่จะมาทำธุรกิจนี้มากขึ้นเช่น KTB จะจับกับ Advance AIS นะฮะมารวมกันแล้วก็ตั้งเป็นบริษัท SCB จับกับ Kakao ซึ่งเป็นแบงก์ virtual banking ที่ประสบความสำเร็จมาก ใน เกาหลีนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนแบงก์ในอนาคตปีนี้คงต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละเดี๋ยวก็รอดูว่า
ดอกเบี้ยมันจะดีกว่าประมาณกี่บิปนะครับที่พี่ฟุกเคยเล่าให้ฟัง
ดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้นอยู่กับว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาทำธุรกิจอะไรฮะแต่ที่ผมเคยคำนวณให้ฟังคือแบงก์พวกนี้มันไม่ต้องลงทุนกับสาขา
สาขา
ไม่ลงทุนกับพนักงานพนักงานคงมีแหละต้องมีโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมแต่ว่าจำนวนพนักงานอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแบงก์ในทุกๆวันนี้ฮะเพราะฉะนั้นต้นทุนที่เขาลบไปได้เนี่ยผมเคยคำนวณว่าน่าจะสักตีเป็นมูลค่าของ deposit เนี่ยประมาณสัก70 bip
อืม
เพราะฉะนั้นแบงก์พวกนี้จะต้องไป raise deposit อัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยให้ได้ถูก ให้ไม่ได้ถูกกว่าให้แพงกว่าแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยไม่เกิน70 bip ซึ่งผมว่ายากนะสมมติอะถ้าทหารของแบงก์เนี่ย ไม่อยากยกตัวอย่าง Tisco ยกตัวอย่าง BBL แล้วกัน BBL ให้ดอกเบี้ยเงินฝากเราสมมติ50 bip แต่ถ้ามีอีกแบงก์หนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเลยเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีสาขาต้องเปิดธนาคารเดียวถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยให้ไปฝากแบงก์นี้ได้50 bip ไปฝากอีกแบงก์หนึ่งได้120 bip บาท20อย่างเงี้ยคนเฒ่าคนแก่จะคิดว่าฉันจะเอาโทรศัพท์ที่ไหนไปนั่นน่ะฉันมาฝากแบงก์ใหญ่ดีกว่ามัน
ครับ อืม
ปลอดภัยกว่าหรือแบบอุ่นใจกว่าอะไรเงี้ยมีคนเป็นๆให้คุยดูรู้ว่าสาขาอยู่นี่อะไรเงี้ยฮะ
ครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีประกันเงินฝากด้วยนะคือมันมีน้อย
ประกันเงินฝากแค่1
ก็
ล้านบาทต่อใช่ถ้าเกิดแบบว่าต้องฝากเกินล้านก็ต้องกระจายไปหลายแบงค์นะฮะ
1 ล้าน ครับ คือสมมุติถ้ามีประกันเงินฝากเนี่ยแปลว่าก็อาจจะเทไปทางนั้นได้
ก็อาจจะเททางได้
แต่ตอนนี้มัน
ก็
น้อยมาก
อาจจะเทไปทางนั้นได้แต่ว่าผมเข้าใจว่าไอ้ virtual banking ก็ประกันเงินฝากเหมือนกันนะแต่ว่ามันประกันเงินฝากแค่1 ล้าน แล้วโครงสร้างเงินฝากในไทยอันนี้นอกเรื่องไปไกลเลยนะโครงสร้างเงินฝากในไทยนะฮะ 80% เนี่ยมันมีต่ำเงินต่ำกว่า1 ล้านก็จริงมีแค่แบบ ผมก็จะว่าไม่ถึง 20% แล้วซ้ำแบบ 10% นั่นแหละที่มีเงินเกินกว่า1ล้าน
ครับ
แต่ไอ้พอร์ตที่เงินเกิน1ล้านเนี่ยมันกินเงินทั้งหมดของระบบเนี่ยประมาณ 70-80% ผมจำตัวเลขล่าสุดไม่ได้แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้มันแปลว่า คนรวยคนที่มีเงินมากกว่า1ล้านเนี่ยคือเป็นเจ้าของเงินส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้อาจจะ move ไป virtual banking ก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนกัน
ไม่เยอะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเดี๋ยวเราคงต้องคุยกับอีกหลายรอบนะไม่น่าจะแบบตกลงกันได้ในระยะใกล้ๆนะ